ชีวิตลิขิตได้ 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 เขาเป็นคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ด้วยการทุ่มเทและมุ่งมั่นให้กับการศึกษาเล่าเรียนจนจบปริญญาตรี ได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งสาขาบริหารการศึกษา และจบปริญญาโทในสาขาเดียวกัน จากนั้นเขาได้ผันตัวเองเข้าสู่ธุรกิจเต็มตัว และศึกษาธรรมะ พร้อมกับค้นคว้าเกี่ยวกับเลขศาสตร์ เลข 0 ถึงเลข 9 ทุกตัวอย่างละเอียดละออ จนเห็นถึงความมหัศจรรย์ของตัวเลขแต่ละตัวที่ประกอบกันอยู่ในเบอร์โทรศัพท์มือถือ และในชื่อนามสกุลของแต่ละคน โดยการศึกษาจากผู้เชี่ยวชาญหลายท่าน รวมทั้งจากตำรับตำรา แล้วทดลองใช้กับตัวเอง ทดลองใช้กับคนใกล้ชิด เมื่อเห็นผลเป็นที่ประจักษ์ชัดแล้ว จึงขยายถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศนับพันๆคน ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนจากร้ายกลายเป็นดี จากหนี้สินกลายเป็นทรัพย์สิน จากคนที่มีทุกข์ให้มีความสุข จากผู้คนล้มเหลวให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ สามารถให้คำแนะนำและแก้ไขปัญหาชีวิตให้กับคนทั้งหลาย เขาคือโค้ชพงษ์ หงส์ทอง ปรึกษาเขาได้ทั้งเรื่องสุขภาพ ความรัก การงาน การเงิน เขาจะออกแบบเบอร์โทรศัพท์มือถือ และชื่อนามสกุลของคุณ ให้สามารถเป็นพลังดึงดูด โอกาสดีๆ งานดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลกับชีวิตของคุณให้ดีขึ้น ให้ก้าวหน้าขึ้น ให้เจริญขึ้น และรวยขึ้น รวยขึ้น ให้เหมาะสมกับดวงชะตาของแต่ละคน พบกับเขาได้ โค้ชพงษ์ หงส์ทอง ชีวิตลิขิตได้ Yes.